หำหอย กับไอ้เจ้าป่วยไหม กับไอ้งอกไหมกับไอ้อึ่งอ่างไหม เขาบอกว่าหอยอ่ะ หอยน่ะมาให้เขากินเองใช่ไหมล่ะ หอยมาอ้อร้อให้เขากินเอง หอยมาพิศวาสเขาเอง หอยทุ่มทุนสร้างเขาเองใช่ไหม หอยควักกระเป๋าให้เขาเอง แสดงว่าหอยตัวนี้ ไม่ใช่หอยหวานใช่ไหมมันเป็นหอยขม กินแล้ว ไอ้ป่วยไม่ติดใจ กินแล้วไอ้ป่วยไม่หลงไหล กินแล้วไอ้ป่วยคายทิ้ง ตำนานหำหอย หำนี่ เขาบอกว่าเขาเป็นหำหวาน หำหวานใครๆก็อยากได้ ผู้หญิงสาวแก่แม่ไม้ หอยขมทั้งหลาย อยากได้หำหวาน ก็เลยทุ่มทุนสร้าง ให้ไอ้หำหวาน เป็นนักบุญ ทุนสาวแก่ ตุ๊กโปรตุเกสสวัสดีค่ะเจ๊อ้วน คุณตุ๊กโปรตุเกสนี่น่าจะอยู่ต่างประเทศนะ สงสารผู้หญิงนะผู้หญิงไทยและผู้หญิงต่างประเทศ มาส่งรัก ทีหนึ่งค่ะ ที่โดนไอ้หำเลี่ยมทองหรือไอ้หำหวานเนี่ย คือลุ่มหลงตัวเองบอกว่าหอยเนี่ย หอยนี่ทุ่มทุนสร้างเขาหอยควักเงินในกระเป๋าให้เขาเอง หอยรักหลงไหลเขาเอง โดยที่ตัวเองอ่ะเขาเรียกว่าอะไร สร้างเรือนหอหลายที่หลายทางหลายหลัง หลายรัก หลายเพศสัมพันธ์ไม่ว่าจะอยู่ต่างประเทศ แม่แม่ใจบุญทั้งหลายต้องมาหลงหำคนคนหนึ่งที่เข้ามาในประเทศไทยก็เพราะ หอยหญิงไทยเหมือนกันเข้ามาหาหอย สาวแก่แม่ไม้ แล้วก็ ให้ที่พักที่พิงที่กินที่นอน ยอมตีตั๋วเครื่องบินให้นักธุรกิจ6ประเทศ แต่ไม่มีปัญญาซื้อตั๋วเครื่องบินแต่ไม่มีปัญญาทำ statement ต้องให้แม่ ต้องให้หอย ต้องให้หอยขมทั้งหลายเนี่ยหอยที่ไอ้ป่วยมันกินแล้วมันคายทิ้ง สร้าง statement ให้มันถึงบินไปมา เมืองไทยเมืองนอกได้ หญิงไทยเป็นคนใจอ่อนหญิงไทยเป็นคน รักคนพูดเพราะรักคนพูดดีสุดท้าย มันก็มารวมหัวกัน หลอกลวงเอามากินมาใช้ เสี่ยงต่อการติดกามโรคเสี่ยงต่อ พฤติกรรมที่ เกิดขึ้นในตัวผู้หญิงนะไม่ว่าจะเป็นโรคสารพัดโรคแม้แต่กระทั่งโรคมะเร็ง ทางช่องคลอด โรคพยาธิทางช่องคลอดทุกอย่างนะเกิดจาก ผู้ชายมากรักเกิดจากหำมากรัก ไม่มี ผู้หญิงคนไหนหรือสาวแก่แม่ไม้คนไหนหรอก หรือหอยไหนหรอกที่ทุ่ม เงินให้กับผู้ชายหนึ่งคนแล้วผู้ชายอีกหนึ่งคน <coughs> ไม่ได้มีหอย ในชีวิตของเขาหอยเดียวกับมีหอยที่หนึ่งหอยที่สองหอยที่สามหอยที่สี่หอยที่ห้าไปประเทศนู้นก็มีหอยไว้รองรับที่กินที่นอนไปประเทศนี้ก็มีหอยไว้รองรับที่กินที่นอนมาประเทศไทยก็มีหอยรองรับไว้เป็นที่หลับที่กินที่นอนที่พักพิงที่อาศัย มันมีผู้หญิง หลายๆคนที่ทุ่มทุนสร้างเพื่อหวังจะ อยู่ดีมีสุขเพื่อหวังจะ ได้เป็นที่รักหนึ่งเดียวในตำนานหนึ่งเดียวในตำนานของหำหำงอก หำไอ้หมูงอกหำ นี่แหละคือความเสียเปรียบ แล้วเรื่องกินขี้ปี้นอนมันเป็นที่ต้องการของคนทุกชนชั้นทุกวัยคนไหนที่ได้กินได้กินได้ก็น้ำท่วมปากคนไหนที่ได้เศษเล็กเศษน้อย ก็ พูดง่ายๆว่าก็ปกป้องมัน ส่วนไอ้ดำในตำนาน ไม่ได้ทุ่มทุนสร้างให้ใครได้กินให้รอบข้างได้กินแต่ไอ้ดำในตำนานมาเปิดโปงพฤติกรรมของคน ที่เป็นภัยต่อผู้หญิงเป็นภัยต่อสังคมไอ้ดำในตำนานกลับถูกถีบ กลับถูกถีบ นี่คือเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นในช่อง YouTube ณ ปัจจุบัน ไม่เข้าใจค่ะเจ๊อธิบายอีกหน่อยได้ไหมคะ อ๋อคุณตุ๊กโปรตุเกสถ้าคุณตุ๊กได้ติดตามช่องใหญ่ๆ ช่องใหญ่ๆที่มีประเด็นเกี่ยวกับ ลุง ป้าที่นาจำปา ตำนานองค์ปู่ก็จะมีกลุ่มบุคคล ที่เข้ามา พูดคุยในเรื่องของเขาเข้ามาตีสนิทเขาบอกว่า เข้ามาหา FC จาก กลุ่มก้อนจาก คนที่เคย สร้างตำนานองค์ปู่ปาริจิตที่กระเป๋าหนัก โอนเงินไปช่วยสร้างตำนานองค์ปู่แต่ตอนหลังก็หันกลับมาสร้างตำนานหำ เพราะว่า มี YouTube ช่องหนึ่ง ที่อยู่สวีเดน แต่ก่อนไม่มีชื่อเสียงไม่เคยมีคนติดตาม พอ YouTube ช่องนี้ เข้ามาคุยเรื่องตำนาน ลุงป้า คดี ตุ๊กตาเสียชีวิตบนภูเหล็กแก๊ปทำให้มี FC ลุงป้าเข้าไปติดตามหลงไหลได้ปลื้มแล้วก็ควักเงินในกระเป๋าให้มันบินมาประเทศไทย ระหว่างที่มันก่อนที่มันจะบินมาประเทศไทยมันก็สร้างตำนานหอยไว้ที่ประเทศไทยหลายคน เพื่อให้มันได้มีที่กินที่พักฟรีๆตำนานหำ เกิดขึ้นกับตัวบุคคลแล้ว คนคนนี้ก็ฉลาดนะโดยหาช่อง YouTube ใหญ่ๆดังๆในประเทศไทย เรื่องนั้นออกทีวีด้วยค่ะ เรื่องนั้นออกทีวีด้วย คือ ไอ้งอกเนี่ยไอ้อึ่งอ่างพองลมตัวนี้ เป็น เขาเรียกว่าอะไร เป็นบุคคลสัญชาติที่ไปอยู่ประเทศที่สามนะ เข้ามาตีสนิทกับ แม่แม่ที่มีกระเป๋ามีเงิน ควักให้มันแต่แม่แม่ก็หวังจะได้ความรักจากมันแต่มันกลับสร้างเรือนหอหลายหลายที่หลายแห่งในประเทศไทยก็โดนมัน หลอก แต่ก็มีคนสนับสนุนมันว่า หอยเนี่ยไม่ว่าจะเป็นหอยต่างประเทศหอยหญิงไทยที่อยู่ต่างประเทศที่อยู่ในประเทศ หลงรักหำไอ้ หลงรักหำไอ้ตำนานหำเนี่ยไอ้บุรุษคนนี้ไอ้หงอกคนนี้ไอ้อึ่งอ่างพองลมคนนี้ควักกระเป๋าให้มันเองมีคนชื่นชมนิยมยกย่อง ช่วยกันปกปิดความเลวระยำของไอ้หำคนนี้ <laughs> มันไม่ได้หล่ออะไรเลยนะ หน้ามันก็พองๆเหมือนอึ่ง ตรงข้างแก้มมันก็เหมือนจะมีรอยจาก กามคาวโลกีนะไม่รู้ว่ามันเอากามโรคอะไรมาฝากหญิงไทยไว้บ้างเราก็ไม่รู้เพราะว่าในเวลาภายในเวลา2 ปีมันมีผู้หญิงเกี่ยวข้องเข้าไปนอนกับมันนะไม่ต่ำกว่า5 คนนะ ไม่ต่ำกว่า5 คนนะไม่รู้ว่า เลือดเลวๆเลือดของคน ไม่ดีอ่ะ เข้าไปผสมพันธุ์กับเลือดผู้หญิงมันจะเกิด แก๊สเกิดก๊าซเกิด โครโมโซมอะไรที่อยู่ในร่างกายเราบ้างบางคนก็ได้รับเชื้อกามโรคบางคนอาจจะได้รับเชื้อมะเร็ง มดลูกก็ได้ ยังมีผู้หญิงไทยหลายคนที่หลงคารมมันบอกเป็นเรื่องส่วนตัว เป็นเรื่องส่วนตัว จะไม่ก้าวก่าย การที่มีไอ้ดำคนหนึ่งที่อยู่ภาคใต้ ไอ้ดำคนนี้ ไม่ได้สร้าง เขาเรียกว่าไม่ได้สร้างบารมี น้องสมบูรณ์สวัสดีค่ะไอ้ดำคนนี้ไม่ได้สร้างบารมีให้ YouTube ช่องไหนได้กินได้ใช้จากเงินคนอื่นจากเงินในกระเป๋าผู้หญิงแก่ๆจากเงินในผู้หญิงแก่ๆ ที่เอามาปนเปื้อไอ้ผู้ชายคนหนึ่งมันก็เลยเกิด ทำก็เลยมองว่าไอ้ดำนี่ไม่มีประโยชน์ต่อใครเลย แต่ไอ้ดำมีประโยชน์ต่อสังคมที่ออกมา เขาเรียกว่าออกมาสกัดกั้นคน ชั่วคนเลวคนที่ไม่ดีทุกวันนี้ประเทศไทย มีผู้ชายเลวๆแบบนี้เยอะผู้ชายที่เกาะผู้หญิงที่ไปสร้างเนื้อสร้างตัวด้วยการมีสามีฝรั่งมีผัวฝรั่ง ดังข่าวที่ออก ปลัดหนุ่มคนหนึ่งไปเกาะแม่ม่ายมีลูกติดกับคนไทยหนึ่งคนแต่แม่ม่ายคนนี้ มีสามีฝรั่งจดทะเบียนกับฝรั่งหากินกับฝรั่ง ไอ้ปลัดคนนี้ไปเกาะผู้หญิงพอได้กินได้ใช้ พอแอลกอฮอล์เข้าปากก็สบประมาทผู้หญิงด่าทอศักดิ์ศรีผู้หญิงว่าผู้หญิงน่ะไปขายตัวไปหากินจนมีเงินมีทองจนร่ำรวยแต่ไอ้ผู้ชายคนนี้ไอ้ปลัดคนนี้เป็นข้าราชการระดับปลัดอำเภอ ไปเกาะผู้หญิงกินทะเลาะกันไปทะเลาะกันมา ตัวเองก็ไม่มีรถจะไปไหนก็ใช้รถผู้หญิงเอาออกไปโดยอำเภอใจก็กลายเป็นทะเลาะจนออกข่าวทีวี แล้วผู้หญิงอ่ะก็ถูกทำร้ายร่างกายแล้วมีการ เรียกเงิน200,000เอาพ่อแม่ผู้หญิงเรียกเงินจากผู้ชาย200,000แต่ผู้ชายเนี่ยกลับมาพยายามคืนดีกับผู้หญิงเพื่อไม่ต้องการเสียเงิน200,000กลับมาเล่นปูไต่กันเอาอกเอาใจผู้หญิงแต่พอเหล้าเข้าปาก ก็พูดแต่เรื่องเดิมๆผู้หญิงไปขายตัวผู้หญิงไปหากิน ถ้ามึงไม่รักเขาแล้วมึงไม่ให้เกียรติผู้หญิง มึงจะไปเกาะเขากินทำไมมึงเป็นถึงปลัดมึงมีเงินเดือนกินแต่คนเป็นระดับปลัดอะผ่านการกู้เงินเชื่อเจ๊ว่าเถอะ ปลัดข้าราชการประเทศไทยผ่านการกู้เงินถ้าจะกู้มาเสียอีก200,000มันก็คงจะไม่มีอะไรกินเงินเดือนก็ไม่เหลือ สุดท้ายก็ มาตกลงกันต่อหน้าตำรวจว่าจะไม่เอาเงิน200,000จะไม่ อะไรแล้วจะคืนดีกันสุดท้ายก็ทะเลาะกันไปทะเลาะกันมา ก็แจกลูกตะกั่วผู้หญิง ในรถของผู้หญิงเองในรถฟอร์ดสีแดงของผู้หญิงเองแล้วก็ที่ข้างโรงพักด้วยข้าง สถานีตำรวจด้วย แล้วก็ขึ้นไปหาเพื่อนที่เป็นตำรวจบอกมันจบแล้วเพื่อน ได้เอาลูกตะกั่ว ให้ผู้หญิงไปแล้ว ผู้หญิงเสียชีวิตผู้หญิงตุยแต่ตัวเองก็หมดอนาคต บทจบอาชีพข้าราชการจบอาชีพ นี่คือพฤติกรรมของผู้ชายไทยที่เอาเปรียบผู้หญิง คุณควรจะยกย่องเขาไหมคุณไปเกาะเขาไปได้เขาไปกินไปใช้ได้เมาได้เสพสุขกับเขาแต่กลับ เล่าเข้าปากแล้วคุณก็ดูถูกผู้หญิงว่าคุณขายตัวผู้หญิงขายตัวแล้วมาสร้างความร่ำรวยให้กับครอบครัวให้พ่อแม่ตัวเอง เจ๊วันยกย่องนะคนเรานะรู้จักเก็บแต่ก็มาเสียรู้ไอ้ผู้ชายที่มีเกียรติมีศักดิ์ศรีผู้หญิงก็หวังที่จะ สร้างเนื้อสร้างตัวหวังที่จะให้ผู้ชายเชิดหน้าชูตาแต่ผู้ชายไม่ได้เชิดหน้าชูตาผู้ชายกลับดูถูกมันถึงเป็น ทำร้ายร่างกายแล้วจบชีวิตอย่างนี้ ทุกคนก็ต่างจากโลกไป อีกคนก็เสียชีวิตอีกคนก็ติดคุก แต่มันก็ติดไม่นานคดีแบบนี้ก็จะอ้างว่าบันดาลโทสะ นั่นแหละ แต่คุณก็อนาคตคุณก็หมดอายุคุณก็เยอะ คุณออกมาคุณก็อาชีพราชการคุณก็ดับคุณจะทำอะไรกิน นี่แหละเหตุผลที่ คนที่อยู่ข้าง ไอ้หำคนนี้ไอ้หำเลี่ยมทองไอ้ ตอเลี่ยมทองคนนี้ได้กินได้ใช้มันอยู่เมืองไทยมัน พากินกุ้งตัวโตๆกินหรูอยู่แพง พอได้กินได้ใช้ก็เป็นที่จุกอกจุกปากจุกใจอะไรก็ไม่พูดสิ่งเลวๆของมันก็ไม่เคยเอ่ยถึง ไม่เคยพูดถึง เพราะว่าอะไร ระหว่างคนที่ให้ได้กินได้ใช้กับคนที่ไม่เคยให้อะไรเลยคนที่ไม่เคย ให้อะไรคนรอบข้างเลย มันถึงมีข้อแตกต่างว่าอย่างน้อยกูก็ได้กินอย่างน้อยกูก็ได้เที่ยวอย่างน้อยกูก็ได้เสพมีความสุขกับไอ้มหาโจรคนนี้กับไอ้บุรุษเลวๆคนนี้ แต่ไอ้ดำเนี่ย ไม่เอาใครเลยไอ้ดำเปิดโปงอย่างเดียว คนเรามันต่างกันนะ มันต่างกันคนที่ไม่เอาเงินคนอื่นแล้วไปสร้างบารมีให้คนอื่น เจ๊อ้วนถือว่าเป็นคนที่ เที่ยงตรงนะเป็นคนที่ตรงไปตรงมาเป็นคนที่ ไม่ รับเงินใต้โต๊ะเป็นคนที่ไม่เอาเงินคนอื่นแล้วไปสร้างบารมีให้กับตัวเองแต่ไอ้หำเลี่ยมทองเนี่ย หลอกลวงผู้หญิงข้ามประเทศ ได้เงินก้อนบินมาประเทศไทยมาอยู่ประเทศไทยก็มามีผู้หญิง หลายคนต่อหลายคนแล้วเอาเงินผู้หญิงอะไป สร้างบารมีให้กับหำตัวเองให้กับตัวเองไปแจกเอาส่วนเล็กๆน้อยๆไปแจกให้กับผู้พิการ นี่คือ คนที่มันเขาเรียกว่า สร้างตำนานหำให้กับตัวเองว่าตัวเองเป็นคนดี ถ้าระหว่างให้เราเลือกสร้างตำนาน หำให้กับผู้ชายคนหนึ่งกับสร้างตำนาน บารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิ่งที่เรามองไม่เห็น ในสากลโลกนี้มันเป็นตำนานที่เกิดขึ้นมานานแล้วความเชื่อในตำนานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ จากบรรพบุรุษตำนานพญานาคตำนานสิ่งศักดิ์สิทธิ์เร้นลับต่างๆเราควรเลือกสร้างตำนานแบบไหน ตำนานหำเนี่ยเอามาเล่าต่อมีประโยชน์ต่อสังคมไหม ตำนานหำกับหอยเนี่ย มันมีขึ้นทุกวันในชีวิตประจำวันทุกครอบครัวหลายครอบครัวมันไม่มีประโยชน์ ต่อสิ่งแวดล้อมมันไม่มีประโยชน์ต่อสังคมตำนานหำเนี่ยถึงขนาดทำร้ายร่างกาย ปิดชีพกันมีให้เห็นทุกวันแต่ตำนานสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ย จะทำให้เราได้ เป็นที่เคารพที่กราบไหว้ที่บูชา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ขอพร สิ่งศักดิ์สิทธิ์ เมตตาคนดี คนดีมีศีลมีคุณธรรมแต่ตำนานหอยหำเนี่ย บรรลือโลก คนนินทาทั่วโลก มันไม่ได้ก่อเกิด สิ่งดีๆให้กับบ้านเมือง ให้กับสิ่งแวดล้อมให้กับสังคม เมื่อวานก็มีข่าวตำนานหอยหำ สองคนพี่น้อง น้องชาย มีเมียมีลูกด้วยกัน หนึ่งคน แล้วก็เลิกกันตอนลูกอายุ1 ขวบ 8 เดือน แล้วผู้หญิง คนนี้ กลับมาได้กับพี่ชาย กลับมาได้กับพี่ชาย คือพูดง่ายๆว่า พี่ชายเนี่ย ไปได้น้องสะใภ้ตัวเอง ไปได้เมียของน้องชาย พอน้องชายเนี่ย มีปฏิสัมพันธ์โทรหา ผู้หญิงเพราะผู้หญิงเป็นแม่ของลูกซึ่งมีลูกด้วยกัน ก็พูดคุยกันตามภาษา คนที่มีลูกด้วยกัน แต่ก็แยกกันอยู่เพราะว่าผู้หญิงไปได้พี่ชายเป็นผัว สุดท้าย ไอ้พี่ชายเนี่ยกลับหึงคิดว่าเมียเนี่ยจะกลับไปคืนดีกับน้องชายใช้น้ำมันก๊าซราดแล้วก็จุดไฟเผา ไม่หนำใจขณะไฟลุกโชนก็เทน้ำมันขยอกขยอกไปอีกผู้หญิงร้องกรีดดูข่าวนะผู้หญิงร้องกรีด คือคุณน่ะ คุณไม่มีความเมตตาไม่มีความสงสารผู้หญิง ถึงอย่างไร ผู้หญิงก็เคยเป็นเมียน้องชายของคุณและเขามีลูกด้วยกันเขาจะมีปฏิสัมพันธ์คุยกันบ้างมันก็ไม่เป็นเรื่องแปลกเหมือนพี่น้องที่ทะเลาะกันน่ะ ที่ทะเลาะกันเขาจะคุยกันบ้างมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลก แต่คุณทำร้ายเขา แบบโหดร้าย โหดร้ายมากนะเผาเขาทั้งเป็น มันโหดร้ายเกินจิตใจคุณทำด้วยอะไร คุณเอา เมียของน้องชายตัวเองมาทำเมียแล้วคุณยังเผาเขาทั้งเป็น แล้วยังมีคนกลุ่มหนึ่งยังจะสนับสนุน ไอ้หำเลี่ยมทองคนนี้เหรอยังเห็นว่าพฤติกรรมมันเป็นคนดีมันเป็นเรื่องส่วนตัวอีกเหรอ <coughs> ถ้าผู้หญิงแม่แม่เหล่านั้นอยู่ใกล้กันเขาจะไม่ตบตีกันเหรอเพื่อแย่งหำไอ้คนคนนี้ เขาจะไม่ทำร้ายกันเหรอ นี่เขาอยู่คนละประเทศนะ อีกคนอยู่ประเทศ อังกฤษอีกคนอยู่ประเทศ สวีเดนอีกคนอยู่ประเทศ นอร์เวย์อีกคนอยู่ประเทศไทยอย่างเงี้ยอยู่คนละจังหวัดอย่างเงี้ยแต่ถ้ามันมารวมตัวกันเมื่อไหร่ มันจะไม่ สุมไฟกันเหรอใช่ไหมตำนานหำนี่มันร้ายกาจมากนะตำนานหำตำนานหอยเนี่ยมันทำให้คนเสียชีวิตได้ หลายๆคนที่เป็นผู้หญิงไทยที่ได้สามีฝรั่ง สุดท้ายก็มาหลงผู้ชายไทย ภาคอีสานมีข่าวให้เห็นเยอะแยะ สุดท้ายก็ปิดชีพสามีฝรั่งฝังไว้ในสวนก็มี ถ้าย้อนไปดูข่าวนะที่ขอนแก่น ผู้หญิงไทย เบื่อสามีฝรั่ง สุดท้ายก็ เก็บสามีฝรั่งไปไว้ใต้พื้น ดิน แล้วก็ไปเชิดชูไอ้ผัวไทยที่ติดเหล้า ติดบุหรี่ มันไม่มีประโยชน์ ต่อครอบครัวมันเป็นบุคคลอันตรายมากกว่า ไอ้ดำตรงฉิน ไอ้ดำที่ขี้ไม่ให้หมากินไอ้ดำที่ไม่รับเงินใคร มาสร้างบารมี เหตุผลหลายๆเหตุผลนะ ที่คนมักเข้าข้าง โจร พ่อแม่ที่มักเข้าข้างลูกตัวเอง เพราะลูกตัวเอง ค้า สิ่งผิดกฎหมาย เป็นลูกตัวเองเป็น คนเทาๆ แต่ลูกตัวเองได้เอาเงินมาให้พ่อให้แม่ ใช้ ก็กลายเป็นว่าพ่อแม่ต้องปกป้อง ลูกที่เป็นโจรที่เป็นขโมยที่เป็น คนที่ ทำให้สังคมเสื่อม มันมีเยอะในประเทศไทยปกป้อง คนชั่วปกป้องคนเลวปกป้องโจร หลายๆคนก็สนับสนุน ให้โจรเข้ามาลักของในบ้านตัวเอง มันก็มี สมมุติว่าโครงการนี้มียาม ที่โอ้โห วาจาน่าเชื่อถือนะ เป็นยามเป็นหูเป็นตาแต่ไอ้ยามคนนี้กลับไปแนะโจร เป็นหูเป็นตาให้โจรเข้ามาลักทรัพย์ในบ้านในหมู่บ้านหนึ่ง กวาดไปเรื่อยเดี๋ยวก็มากวาดเดี๋ยวมันก็มากวาด สุดท้ายกว่าจะจับมันได้ กว่าจะจับมันได้กว่าจะรู้ตัวว่า หนอนบ่อนไส้ มันก็มีเยอะ เพราะฉะนั้นการที่ออกมาพูด มันไม่ได้เป็นผลดี กับตัวใครทั้งนั้นแหละไอ้ดำก็เสีย ตรงที่แบบไม่เอา เพื่อนไม่เอาพี่ไม่เอาน้องไม่เอาเพื่อนฝูงเอาแต่ตัวเองส่วนอีกคน ก็เสียเหมือนกันที่ มันแปลกที่ สนับสนุน คนไม่ดีสนับสนุนคนที่มีพฤติกรรมเสี่ยงต่อผู้หญิง คุณผู้หญิงเคยเจอไหม มีผู้ชาย หลายๆคนที่ อยู่ใน Facebook อยู่ในโซเชียล แล้วก็ จีบสาวไปทั่วให้ผู้หญิงหลงรักและนัดเจอกัน ยอมเสียเงินเสียทองพาผู้หญิงเข้าโรงแรมเลี้ยงดูปูเสื่อผู้หญิงอย่างดี ก่อนที่มันจะเสียชีวิต ผู้ชายคนนั้น หาความสุขให้กับตัวเองเพราะเขาติดโรคเอดส์ เขาติดโรคเอดส์เขาก็เลยอยากให้คนอื่นเป็นเหมือนเขาบ้างเขาก็เลย มีเงินที่เขามีอยู่เขาก็ซื้อความสุขด้วยการพาผู้หญิงมาเสพสุขแล้วก็ปล่อยเชื้อเอดส์ ให้คน ข่าวมันมีอยู่ทางภาคอีสานนั่นแหละ มีเงินเยอะไปติดโรคเอดส์มา ก็เลย หาผู้หญิงเข้ามานอนโดยการทุ่มเทเป็นเจ้าบุญทุ่มเพื่อให้ผู้หญิงติดเอดส์จากตัวเอง มันก็มีเพราะฉะนั้นน่ะอันนี้คือภัย ใกล้ตัวภัยที่เกิดจากความรัก ภัยที่เกิดจาก หำหอย ไม่สนับสนุน ไม่สนับสนุน คนประเภทอย่างนี้ อย่าพูดว่าการเสพสุขกามารมณ์เป็นเรื่องส่วนตัว แต่มันทำให้เกิดคดี เต็มบ้านเต็มเมืองก็เพราะ เรื่องหำหอยนี่แหละ ตำนานหำหอยมีทุกวันไม่มีวันจบสิ้น ตราบใดที่ยังมีคนเห็นดีเห็นงาม กับผู้ชาย ที่เสพสุขเสพสม แบบเห็นแก่ตัว แล้วบอกว่าผู้หญิงให้เขาเองผู้หญิงหลงเขาเอง ผู้หญิงสร้างเนื้อสร้างตัวให้เขาเอง น่าสงสาร กว่าจะรู้ว่าตัวเองต้องเสียเปรียบผู้ชายคนนั้น ทั้งอาย ไม่กล้าออกมาเผยตัว ไม่กล้าออกมาเปิดโปง แต่ส่งข้อมูลส่งข่าว ให้คนอื่น ให้ไอ้ดำเปิดโปง มันก็ไม่ผิด เราจะไปโทษเขาไม่ได้เพราะคุณก่อ อะไรไว้กับผู้หญิงเหล่านั้น คุณทำผิดอะไรไว้กับผู้หญิงเหล่านั้น ความลับมันไม่มีในโลก ความเสียใจมันจุกในอกความเจ็บใจมันอยู่ในอกในใจ เขาก็ต้องออกมาตีแผ่ โดยอาศัยคนที่มีช่องโดยอาศัยคนที่กล้าพูดกล้าทำกล้าแสดงออกกล้าวิพากษ์วิจารณ์ ตัวเขาเองไม่กล้าตัวเขาเองอาย อายที่ตัวเองไปเสียรู้กับไอ้หำเร็วๆ ตัวเขาเองไม่กล้าเปิดตัวเปิดหน้าเปิดตาแต่เขาใช้ ให้คนอื่นเปิดหน้าเปิดตามันไม่ผิด มันเป็นเรื่องที่ควร ตีแผ่ให้สังคมรับรู้ถ้าไม่เช่นนั้นผู้ชายคนนี้ก็ไม่เลิกผู้ชายคนนี้ก็จะกระโดดไปเกาะผู้หญิงคนโน้นคนนี้คนนั้น เหมือนเห็บเหมือนหมัด ไปดูดเลือดดูดเนื้อ ไปเสพสมบ่มิสม เป็นอันตรายต่อภัยผู้หญิง สิ่งเหล่านี้ อย่าไปชื่นชมใครชื่นชมก็ช่าง ใครจะปกป้องมันก็ช่าง แต่ FC อย่างเจ๊ ไม่ปกป้อง คนเลว